ห้องนอนน้องยูจิน ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับนักร้องสาวเสียงดีจากแดนใต้ เจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และสามียิว ฉัตรมงคลที่ล่าสุดได้ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในวันนี้เราจะขอพาทุกท่านไปชมห้องนอนของน้องยูจินกันค่ะ สร้างความฮือฮากันอีกครั้งสำหรับคุณแม่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ได้ออกมาโชว์บ้านหลังใหม่ ที่ดูสวยงามอลังการไม่เบา เผยว่าเป็นบ้านหลังแรกในกรุงเทพของเธอกับสามี ยิว ฉัตรมงคล ที่ซื้อไว้เป็นของขวัญลูกสาวคนแรกน้องยูจิน โดย 18 ธันวาคม 2564 คุณน้าลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ออกมาเผยภาพบ้านหลังใหม่ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เป็นห้องนอนสีหวานสุดฟรุ้งฟริ้ง พร้อมข้อความว่า รอหนูมานอนกับน้านะลูก ยูจิน บ้านน้องยูจิน ทางด้านว่าที่คุณแม่เจนนี่ก็เข้ามาคอมเมนต์ฝากถึงน้องสาวด้วยว่า นาลี่ดูแลจินด้วยนะคะ ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆนั้นเข้ามากดไลค์ชมความน่ารักของห้อง และชมความน่ารักของว่าที่น้าและหลานกันเป็นจำนวนมาก